วันนี้มาชวนคุยกันเรื่องความรักนะครับในเดือนเมษานะ ของชาวราศีเมถุนนะครับจริงๆแล้วเมษาเนี่ยมันก็ค่อมๆนะในเดือน พฤษภานะครับนะเพราะว่ามัน1เดือนเนาะเราก็ดูกันหลังสงกรานต์นะครับก็มาเปิดไพ่ Oracle นะครับในแนวทางยิปซีนะ10ใบนะมาถกในเรื่องของความรักกันนะครับอย่ารอช้าชาวราศีเมถุนไปนะ ไพ่ใบแรกนี่พูดถึงอะไรนะไพ่ใบแรกนี่พูดถึง สำหรับคนโสดกันนะคนโสดก็บอกว่าแหม ไปชอบใครนะยิ่งคุณไปชอบเด็กนะเด็กมันก็เล่นตัว <laughs> มันออกทรงนั้นนะว่ากันอย่างนั้นนะครับต่อให้คนที่มีครอบครัวมีฟุงมีแฟนก็ แหมความรักเขาเรียกว่าต่อให้มันใกล้ชิดกันนะมันก็มีความแบบนะมองหน้าแล้วเป็นไง <laughs> ไม่ค่อยสบอารมณ์ซึ่งกันและกันมันออกทรงนั้นนะครับนะเพราะอะไรเขาบอกว่าบรรยากาศแวดล้อมเนี่ยมันจัดว่ามาคุอยู่เห็นไหมนี่นั่งบนนะตะปูเลยทีเดียวนะครับเขาบอกว่าต่อให้ใกล้กันเนี่ยมันก็ยังมีความทุกข์ความอึมครึมความมาคุอยู่ในนั้นนะครับยิ่งคนที่อยากจะไปรักใครชอบใครนะมันก็จะประสบปัญหาออกทรงนี้อยู่เหมือนกันนะครับนะเขาบอกว่าแหมสิ่งที่มุ่งหวังเนี่ยคุณเองเนี่ยอยากจะออกจากบรรยากาศความทุกข์ออกจากบรรยากาศความเศร้าออกจากความอึดอัดคับข้องใจนะไอ้ตรงจุดนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเพราะอะไรนะคนที่โสดนะครับก็บางทีแบบไปรักใครชอบใครหรือว่าอยู่คนเดียวก็ดีแล้วนะแต่รอบนี้แหมอยากจะมีใครอยู่ด้วยก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับนะ สำหรับคนที่มีคู่นะครับก็บอกว่าพยายามแบบเอาหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับ คุณเองเนี่ยอยากจะผ่านพ้นไอ้บรรยากาศเนี่ยนะอยากจะปลดล็อกหัวใจนะปลดล็อกในเรื่องของความ อึดอัดคับข้องใจนะแต่ สภาวะอันใกล้เนี่ยนะบางทีมันน่าชื่นอกตม ก็ต้องบอกชาวราศีเมถุนเอาไว้ตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ มันยังมีความอึมครึมมันยังมีความมาคุอยู่ใจเย็นๆเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะ สำหรับคนที่ โสดนะครับก็อย่าไปกลัวในเรื่องของความรักนะครับจุดไฟรัก กลับมาอีกครั้งหนึ่งต่อให้เป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะ มีคู่มีครอบครัวเขาก็บอกว่าคุณเองก็ต้องจุดไฟรัก นะอย่าไปห่ออย่าไปเหี่ยวนะครับและอะไรเขาบอกว่า คุณเองเนี่ยต้องหนีออกจากบรรยากาศอย่างนี้นะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยนะมันก็ยังจะจมทุกข์อยู่ นะจมทุกข์อยู่หาเวลาไปท่องเที่ยวเดินทาง นะครับ หาเวลาอยู่ด้วยกันนะครับเพราะว่าอะไรถ้าไม่ได้หาเวลาอยู่ด้วยกันนะ มันมีโอกาสเป็นไปได้มากนะครับว่า มันจะมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง ทั้งคนโสดคนไม่โสดนะว่ากันอย่างนั้นนะครับมันจะไม่เป็นอย่างที่คุณคาดหวังอ่ะ มันจะออกมาอารมณ์แบบแหม เครียดนิดนึงในเรื่องความรักนะ หลังสงกรานต์นี้ก็นะก็ไปทำบุญทำกุศลนะครับนะขอให้ผลบุญ นะทำให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยนะผ่านพ้นพวยภัยในเรื่องของความรักไปได้นะครับไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับนะให้เจอแต่สิ่งดีๆนะจ๊ะ